เมื่อวานเราก็โพสต์ของเราเฉยๆไม่ได้อะไรเลย
ก็โพสต์ไปว่าอยากทานข้าวจี่ร้อนๆ และต้องเป็นข้าวจี่ใส่ไข่ด้วยนะจะได้อร่อย
แฟนเราก็คงแอบเห็นแหละ วันนี้นางก็เลยจัดให้เลยจ้าเตาฟืนถ่านอุปกรณ์พร้อมเตาใบนี้นะ
เตรียมจ้า ชอบ
คือแบบคลาสสิกมาก พกพาไปแคมปิ้งไปไหนก็ได้ ใบเล็กกระทัดรัดสามารถทำเมนูได้หลายอย่าง
ใบ
แล้วช่วงนี้อากาศก็คือเย็นลงแล้ว พอเห็นแฟนก่อกองไฟก็คิดเห็นตอนเด็กๆเลยชอบมาผิงไฟหน้าบ้าน
พอ เราจะ บอกเลยว่าอบอุ่นมากๆระหว่างที่แฟนก่อกองไฟเดี๋ยวเราจะไปเตรียมไข่เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากนะเราใส่แค่ผงนัวแล้วก็เกลือความที่ว่าอยากเน้นไข่ก็เลยใส่ไข่สี่ฟองนั้นก็ตีไข่ให้เข้ากันตัวท็อปของวันนี้ขาดไม่ได้เลยกระติบข้าวเหนียวแบบเลยละกันเราจะทำเป็นรูปหัวใจข้าวจี่หัวใจใส่ไข่ออกมาน่าทานมากระหว่างที่รอไฟเป็นถ่านก็ย่างกุนเชียงก่อนเลยดีเมื่อเช้าไปตลาดมาก็เลยได้กุนเชียงมาด้วยบอกว่าก่อนที่เราจะใส่ไข่ลงไปเราต้องจี่ข้าวให้สุกพอประมาณก่อนนั้นเราก็ชุบไข่ได้เลยไข่เน้นๆเลยนะเพราะว่าเราเตรียมไข่มาเยอะมากชุบไข่ทั้งหมดสองรอบนะเพื่อความอร่อยและเน้นๆไข่ไปเลยนี้ข้าวจี่ก็เริ่มจะสุกแล้วค่ะจะขอตัวไปจัดเตรียมโต๊ะเก้าอี้ก่อนนะเมนูนี้บอกเลยว่าแซ่บมากจี่ใส่ใจเอ้ยใส่ไข่เดี๋ยวคลิปหน้าอัปเดตให้ฟังนะ
ระหว่าง เครื่อง ด้วย จาก และ ออก เข้า ระ พอดี แฟน จาก ชุบ จะ ตอน เดี๋ยว เม เขา